ก็กราบสวัสดีนะครับลูกค้าชาวแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ผู้ที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับรถไถมือสองณัฐแทรกเตอร์อุดรธานีทุกท่านครับวันนี้ครับณัฐก็มีสินค้านะครับมานำเสนอลูกค้านะครับรถเข้าใหม่นะครับวันนี้เข้ามาสองรายการนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เมื่อกี้ลูกค้าเพิ่งออกไปนะครับก็จองไว้อีกหนึ่งคันนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับไม่ทันได้รีวิวนะครับตัวนี้นะครับเข้ามาใหม่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับสวยด้วยกันทั้งคู่นะครับตัวนี้ยางใหม่สี่เส้นนะครับมาดูสภาพรอบคันนะครับ ยางหน้านะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นยางของสยามมิตรนะครับยางหลังก็เป็นของสยามมิตรนะครับ สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ นะครับ ชุดกรองนะครับชุดกรองนะครับน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดชุดแป๊บไฮดรอลิกนะครับกระบอกไฮดรอลิกนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้นะครับดูห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้นะครับปรับสีใหม่รอบคันนะครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทรถจดทะเบียนนะครับปีห้าสี่นะครับเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับมาดูนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ นะครับ อ่า มาดู accessory ด้านหลังนะครับก็ระบบไฟต่างๆนะครับก็ครบหมดนะครับสติกเกอร์นะครับสีสันปรับให้ใหม่นะครับรอบคันนะครับพร้อมกับกล่องเครื่องมือนะครับ อ่า ท้ายสุดก็คือชุดท้ายครับชุดท้ายนะครับก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับ แขนหลังปรับตั้งท้ายนะครับแขนตั้งข้างนะครับตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับชุดท้ายนะครับ พี ที โอ นะครับเต็มนะครับเต็มนะครับต้องเน้นว่าเต็มนะครับตัว แขนนะครับสลักเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มครับสภาพนี้ราคานี้นะครับไม่ต้องเก็บอะไรนะครับไม่ต้องเก็บอะไรแล้วนะครับมาดูนะครับสภาพรอบคันนะครับยางเราใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ สติกเกอร์นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวแถมท่อซิ่งให้อีกหนึ่งใบนะครับเป็นท่อปากปลาฉลามนะครับแล้วก็ตรง control จะไม่เหมือนคันอื่นนะครับจะมีหัวลูกกอล์ฟนะครับสแตนเลสให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ มาดูทางด้านของเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมรีวิวนะครับลองวิ่งให้ดูนะครับนะครับเครื่องยนต์เราก็ปรับให้ใหม่นะครับตัวนี้นะครับชุดชุดน้ำยาหล่อเย็นนะครับใส่ให้ต่างๆนะครับแต่ใหม่นะครับตัวนี้นะครับมาดูทางด้านเครื่องนะครับ อ่านะครับ solenoid นะครับ solenoid ใหม่นะครับ solenoid ใหม่นะครับขั้วแบตต่างๆใหม่นะครับตัวนี้สายไฮดรอลิกนะครับ ใหม่นะตัวนี้นะครับของใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมรีวิวการทำงานแล้วก็จะเปิดเครื่องให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับตัวนี้ราคาที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ยกหูได้เลยครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งหรือศูนย์ หก สามครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับอ่ะดูการทำงานครับ เครื่องติดง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับสามหกศูนย์แปดนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ four wheel นะครับเป็น four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ระบบก็จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ นะครับตัวนี้นะครับก็สามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่เราไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับ ดอกยางใหม่ๆนะครับเต็มๆนะครับสภาพนี้นะครับอ่าดูโฟวินนะครับ อ่านะครับโฟวินนะครับ โฟวินทำงานปกตินะครับ นะครับสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับดูนะครับลูกปืนล้อนะครับจุดต่างๆนะครับลูกหมากต่างๆนะครับแน่นนะครับ นะครับลูกปืนล้อไม่มีหลวมนะครับตัวนี้ นะครับดู นะครับในด้านของเครื่องยนต์นะครับ ดูเครื่องครับ นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับหางห้านะครับหางห้าตาช้างนะครับหางห้าตาช้างนะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นหน้าหลังนะครับ นะครับ ตัวนี้แถมท่อซิ่งหนึ่งใบนะครับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับรถปรับสภาพใหม่นะครับดูแป๊บ control ต่างๆนะครับ นะครับห้องโดยสารนะครับตัวนี้นะครับที่ นะครับก็เชิญนะครับเข้าทดสอบระบบได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีวันนี้ก็พายุเข้าครับก็เรามารีวิวกันช่วงค่ำๆหน่อยนะครับเพราะรถเพิ่งเข้ามานะครับพรุ่งนี้ก็จะมีคูโบต้า L สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ แล้วก็คูโบต้า เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัดเข้ามานะครับอ่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าและคลิปต่อไปนะครับก็จะมาอัปเดตสินค้าให้ลูกค้าได้ชมอีกนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตาม